One, two, three, four.
ครับผมกับคันนี้นะครับผม Toyota Vellfire นะครับผมเป็นรถตู้อเนกประสงค์นะครับที่สามารถใช้เดินทางได้หลาย ๆ ท่านนะครับผมไม่ว่าจะเป็นครอบครัวเล็กครอบครัวใหญ่ครับ
พิเศษสุดๆ ไปเลยค่ะกับโชว์รูม W Auto ของเรานะคะ มา 3 คัน 3 สไตล์
วันนี้เราทั้ง 3 คนจะมาเล่าให้ฟังค่ะว่าคันไหนใช่สำหรับคุณ ไปเริ่มคันแรกกันเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ เดี๋ยวเราเริ่มต้นกับคันนี้เลยดีกว่านะคะ Toyota Alphard ค่ะ 3.5Q 2009 เครื่องยนต์ V6 3,500 cc นะคะ ราคา 899,000 บาทเท่านั้นค่ะ ภายนอกคันนี้เป็นสีขาวมุกมาพร้อมเครื่องยนต์เบนซินค่ะ 6 สูบ 3,500 ซีซี 202 แรงม้านะคะ การขับขี่ดีมากค่ะ และตอบสนองการเร่งแซงได้อย่างดีเลยนะคะ สำหรับเจ้า Alphard คันนี้เจ้าของดูแลอย่างดีมาก ๆ เลยค่ะ service ศูนย์ทุกระยะนะคะ ในส่วนภายในเนี่ยอุปกรณ์ไฟฟ้ายังทำงานได้ดี สมบูรณ์ทุกจุด สภาพเบาะคอนโซลไม่มีรอยแตกหรือเสียหายทั้งนั้นค่ะ สภาพดีพร้อมใช้งาน ประตูไฟฟ้าสไลด์ซ้ายขวานี่คือขึ้นลงง่ายมาก ๆ และสำหรับโซนผู้โดยสารนะคะ สามารถนั่งได้ 5 ตำแหน่งค่ะ มาพร้อมเบาะหนังสีเบจดูด้วยตาเปล่าบอกเลยค่ะ ทุกตำแหน่งยังอยู่ในสภาพที่สมบูรณ์ ไม่มีรอยแตกขาด มีหน้าจอที่รองรับ DVD และระบบ Navigation นะคะ ได้พร้อมเพรียงค่ะ ระบบแอร์เป็นแบบปรับอุณหภูมิ Dual Zone นะคะ มีช่องแอร์ถึง 4 ตำแหน่ง เย็นทั่วคันขนาดนี้ถือว่าพร้อมใช้และราคาเนี่ยมาแบบเบา ๆ เลยค่ะ เป็นยังไงบ้างคะสำหรับ Toyota Alphard คันนี้นะคะ มาในราคาที่น่ารักมาก ๆ 899,000 บาทเท่านั้นค่ะ รถพร้อมใช้งานสำหรับลูกค้าที่เครดิตดีนะคะ ฟรีดาวน์ไปเลยค่ะ
ครับผมพบกับคันต่อมาเลยครับ เจ้า Toyota Vellfire 2.5 ZG Edition ปี 2020 ครับผม มาในราคาเพียง 2,950,000 บาทเท่านั้นครับผม คันนี้ออปชั่นเต็มสุดๆเลยครับผม ไมล์น้อยมากครับผมเพียง 40,000 กว่ากิโลเท่านั้น service ศูนย์ตลอดครับคันนี้ สีขาวมีเสน่ห์ตัดสลับกับโครเมียมทำให้ดูมีมิติมากขึ้นครับ เดี๋ยวเราพาไปชมรอบตัวรถแล้วก็ภายในกันเลยครับผม ครับผมเราก็เข้ามาอยู่ข้างในนะครับ รู้สึกว่าโอโถงสบายมาก เบาะนั่งปรับเอนหลังเอนหน้าได้ แล้วก็มีตัวรองน่องสบายมากครับคันนี้นั่งสบายใช้งานสะดวกต้องคันนี้เลยครับผมมาพร้อมกับทีวีนะครับผมและสามารถดูทีวีดิจิตอลบนรถในขณะเดินทางได้เลยครับ มาพร้อมกับเจ้า Ambient Light ข้างในนะครับผมทั้งหมดเปลี่ยนได้ 16 สีกันเลยทีเดียว แล้วก็หลังคานะครับผมเป็น Panoramic Sunroof Glass ถ้าเราเกิดร้อนขึ้นมาเราก็สามารถปิดม่านได้นะครับคันนี้ เสน่ห์ของคันนี้คือรถมือเดียวนะครับผมเข้า service ศูนย์ครบทุกระยะ มาด้วยประตูสไลด์ไฟฟ้าซ้ายและขวานะครับผมตกแต่งภายในด้วยเบาะสีดำสามารถปรับเบาะอุ่นเบาะเย็นได้นะครับผมคันนี้ก็มาพร้อมกับหน้าจอ touch screen นะครับผมรองรับไม่ว่าจะเป็น CD DVD MP3 สามารถฟังได้หมดเลยนะครับผมพร้อมกับกล้องมองหลังสะดวกสบายในการถอยเข้าถอยออกครับพร้อม Wireless Charger มือถือชาร์จได้สบายนะครับไม่ต้องหาสายให้ยุ่งยากพร้อมระบบ nanoe ระบบกรองอากาศติดตั้งภายในรถกรองฝุ่น PM 2.5 และแบคทีเรียภายในได้อย่างสบายเข้ากับยุคเข้ากับสมัยเลยครับผม เป็นยังไงบ้างล่ะครับท่านผู้ชมสำหรับเจ้า Vellfire คันนี้ มาในออปชั่นที่เต็มนะครับผมใหม่เหมือนป้ายแดงถูกกว่าเกือบล้านเลยทีเดียว ถูกใจสำหรับท่านที่กำลังหารถผู้บริหารใช้และรถครอบครัวนะครับ ผมแนะนำคันนี้เลยครับผมไม่ผิดหวังแน่นอน
สำหรับคันสุดท้ายแต่ไม่ท้ายสุดนะคะ เอาใจคนรักความสบายแบบ VIP นะคะ Mercedes-Benz V250 BlueTEC Avantgarde ปี 2016 จากราคาป้ายแดงนะคะที่สูงถึง 5,490,000 บาท แต่ที่ The W Auto ของเราขายเพียง 2,290,000 บาทเท่านั้นเองค่ะ คันนี้เป็นการออกแบบและตกแต่งอย่างหรูหรา ภายนอกมาด้วยสีดำ ไฟคู่หน้า LED Intelligent Light System มี Park Sensor รอบคัน และมาพร้อมกับเครื่องยนต์ดีเซลเทอร์โบคู่ 2,200 ซีซี 190 แรงม้า ทำงานร่วมกับเกียร์ออโต้ 7G Tronic Plus โดยคันนี้เป็นรถปี 2016 แต่เลขไมล์วิ่งไปเพียง 80,000 กิโลเมตรเท่านั้นค่ะ ภายในตกแต่งได้สมกับความเป็น Mercedes-Benz ตกแต่งด้วยลายไม้ที่เพิ่มความหรูหราที่ตัดสลับกับคอนโซลที่เป็นสีดำสวยงามน่าใช้มากเลยค่ะ ใน part ของมัลติมีเดียก็ครบครัน ควบคุมการใช้งานง่ายๆด้วย Touchpad Controller ติดตั้งชุดเครื่องเสียง Burmester รอบทิศทาง มีกล้องมองรอบคัน 360 องศา Bird Eye View ที่ช่วยเสริมความมั่นใจให้ผู้ขับขี่ได้อย่างดีเยี่ยมเลยค่ะ คันนี้จัดวางห้องโดยสารแบบ 3 ตอน เบาะทุกตำแหน่งเป็นเบาะหนังรูกาโนสีเบจ ที่นั่งคู่หน้าปรับไฟฟ้าพร้อม Memory Seat 3 ตำแหน่ง มาพร้อมกับเบาะอุ่น 3 ระดับ โอเค เรามาดูในทางด้านของเบาะที่นั่งผู้โดยสารนะคะสำหรับเบาะคู่แรกนะคะ จะมาเป็นเบาะ Luxury Captain Chair นะคะ และเป็นเบาะไฟฟ้าปรับอย่างอิสระนะคะ ด้านประตูเปิดปิดไฟฟ้าที่กว้างขึ้นทำให้การขึ้นลงห้องโดยสารได้ง่ายและสะดวกมากขึ้น สิ่งที่แตกต่างจากคันอื่นก็คือคันนี้มีปุ่มเปิดปิดรถในห้องโดยสารเพียงสัมผัสเบาๆ และทางด้านคนขับสามารถ control การเปิดและปิดประตูได้ทั้งหมดเลยค่ะ สำหรับ Mercedes-Benz V250 คันนี้นะคะ หากท่านใดได้นั่งนะคะพลอยรับรองได้เลยว่าท่านจะได้ความรู้สึกเหมือนนั่ง First Class อย่างไงอย่างนั้นเลยค่ะ
ครับผมไม่ว่าคุณจะชอบรถคันไหนของร้านเรานะครับ สามารถติดต่อสอบถามได้ที่ The W Auto หรือ Contact ด้านล่างนี้ได้เลยนะครับ